สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเก้า นะคะ หน้า สามสิบเก้า ก่อนจะทำในแบบฝึกหัดเราก็มาดูในหนังสือก่อนนะคะในหนังสือก็ให้นักเรียนเปิดไปหน้า สี่สิบสาม นะคะ หน้า สี่สิบสาม หน้า สี่สิบสาม นะคะ ข้อ A นะคะ ข้อ A ก็จะเป็นเกี่ยวกับการกินอาหารจากอ่าหนึ่งคนหรือสองคนนะคะ ถ้าเป็นคนคนเดียวนะคะ ก็จะจะแทนตัวเองว่า I ก็อย่างเช่นคนคนนี้เขาต้องการจะกินนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็บอกว่า I want noodle I want noodle แปลว่าหนึ่งคนฉันต้องการกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทีนี้เด็กผู้ชายสองคนนี่นะคะ ต้องกินซุป ต้องการกินซุป เขาก็บอก we want soup we want soup นะคะ ถ้าเป็นสองคนก็จะใช้คำว่า we ถ้าคนคนเดียวก็จะใช้คำว่า I อย่างเช่นข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการกินสลัดนะคะ ก็จะพูดว่า I want salad I want salad เด็กผู้ชายสองคนนี้ต้องการกินผลไม้นะคะสองคนก็ใช้คำว่า we นะคะ we want fruit we want fruit ถ้าอ่าคนเดียวเนี่ยคนนี้อยากกินสปาเกตตี้นะคะ อยากกินสปาเกตตี้ก็บอกว่า I want spaghetti I want spaghetti นะคะ ถ้าเป็นคนสองคนนี่เด็กผู้ชายสองคนนี่ต้องการกินปลานะคะ ต้องการกินปลาก็บอกว่า we want fish we want fish นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ สามสิบเก้า ตรงนี้นะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟัง ถ้าสมมุติว่าถูกต้องนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก ถ้าผิดนะคะ ฟังครูอ่าน ถ้าผิดนะคะ ก็เขียนเครื่องหมายผิด โดยนักเรียนฟังให้ดีนะคะ ว่าจะเป็นจะใช้คำว่า I หรือ we นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูดูคนนะคะ ดูคน ดูคนแล้วก็ฟังคุณครูอ่านประโยคนะคะ อย่างเช่น ประโยคที่หนึ่ง We want ice cream We want ice cream ข้อสอง We want fruit We want fruit ข้อที่สามนะข้อที่สาม We โทษที ข้อที่สาม I want spaghetti I want spaghetti ข้อสาม ข้อสี่ I want fish. I want fish. ข้อห้า ข้อห้า We want soup. We want soup. ข้อที่หก ข้อที่หก We new noodle. We want noodle. We want noodle. ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด <clears throat> I want French fry. I want French fry. ข้อที่แปด I want salad. I want salad. ส่วนด้านล่างข้อ B ข้อ B ก็ให้หนูเขียนนะคะ เขียนตามรอยประนะคะ เสร็จแล้วก็ให้มาวงกลมรูปภาพนะคะ วงกลมตรงรูปภาพ รูปภาพนะลูก ว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาต้องการอะไร สองอย่าง A หรือ B ข้อที่สองเขาต้องการอะไร A หรือ B ให้วงวงวงกลมตรงรูปภาพนะคะ หรือว่าจะวงตรงข้อก็ตามก็ได้นะคะ ข้อสามเขาต้องการอะไร A หรือ B ข้อ C ต้องการอะไรนะคะ นักเรียนก็ดูด้านล่างนี่เขามีรูปภาพให้ดูคำศัพท์ด้วยนะคะ มีคำศัพท์นะคะ จะได้รู้ว่าเขากินอะไร เขาต้องการอะไรนะคะ ดูคำศัพท์แต่ละข้อนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ